เป็นร้านที่เข้าใจลูกค้าสุดๆ ราคาก็ย่อมเยา ที่พุทธมณฑลสาย ห้า ก่อนถึงแยกอ้อมน้อยในตลาดเก้าแสน ปกติน้องทำงานอยู่ที่กระทุ่มแบน วันนี้มีเวลาเหลือเลยมาตรวจสุขภาพสายตาประจำปีหน่อย ยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่รู้ว่าการใช้แว่นตัดเนี่ยจะทำให้เราใช้งานแว่นตาอันนั้นได้นานขึ้น สายตาไม่ได้เปลี่ยนบ่อยอย่างที่หลายคนคิด หลายคนมักคิดว่าสายตาจะต้องเปลี่ยนใหม่ทุกปี แว่นก็ต้องตัดใหม่ทุกปี อย่างเช่นเคสนี้ตัดไปก็ใช้ไปร่วม สาม ปีแล้วครับ วันนี้น้องเขาก็เลยเข้ามาตรวจวัดสายตาประจำปี เพราะมีโปรแกรมว่าจะตัดแว่นอันใหม่ในเร็วๆนี้ เลยขอเข้ามาตรวจวัดสายตาดูก่อนว่าเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเยอะไหม ส่วนใครที่อยู่ในย่านอ้อมน้อยหรือใกล้กับตลาดเก้าแสน อยากได้แว่นที่แก้ปัญหาสายตาแบบตรงจุด ใส่คมชัดสบายตา ไม่ต้องเปลี่ยนแว่นบ่อยเพราะสายตาคงที่ ตรวจวัดสายตาโดยผู้เชี่ยวชาญด้านเลนส์โปรเกรสซีฟที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี มาหาเราได้ที่นี่เลยแว่นด็อกเตอร์อายสาขาตลาดเก้าแสน เปิดบริการทุกวัน แปดโมงถึง หนึ่งทุ่ม ทุกการมองเห็นและทุกค่าสายตาที่คุณเป็น จะต้องได้รับการดูแลที่ดีที่สุดโดยผู้เชี่ยวชาญ และสำคัญไปกว่านั้นคุณยังได้ตรวจวัดสายตาทุกขั้นตอนอย่างละเอียด แม่นยำ ใส่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน เยื้องอเมซอนฝั่งเดียวกับโลตัสโซนที่มีร้านโทรศัพท์เยอะๆ เป็นร้านเดียวที่มีระบบตรวจสายตาแม่นยำมาก
อิ๋วคือผู้เชี่ยวชาญประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี เราเข้าใจเรารู้ไม่ว่าจะสายตาสั้น สายตายาว หรือสายตาเอียง มาหาอิ๋วที่แว่นด็อกเตอร์อายตลาดเก้าแสนได้เลยค่ะ อิ๋วยินดีให้คำปรึกษาฟรี เพราะอิ๋วดูแลมาแล้วหลายเคส แว่นด็อกเตอร์อายสาขาตลาดเก้าแสนเปิดบริการทุกวัน แปดโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มค่ะ